ผมมินจากDriveAutoBlogครับยังอยู่ที่งาน FAST นะฮะและบูธที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือบูธอีซูซุนะครับนี่ฮะ ดู motto เด่นของเขาปีนี้ D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen นะครับโดนใจอย่างไรนะก็คือรถกระบะ Isuzu D-Max เนี่ยเรื่องของความสวยถ้าเทียบกับกระบะทุกโมเดลทุกแบรนด์ทุกรุ่นนะครับก็คือสวยสปอร์ตแต่งขึ้นนะก็ต้องยอมเขาเลยนะครับหัวในเรื่องการดีไซน์รถกระบะนี่ของ D-Max ตั้งแต่ยุค All New จะยุคไหนก็แล้วแต่นะครับก็ส่งให้มันมียอดขายอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับยอดขายไม่เคยโกหกใครนะฮะตรงนี้ก็สามารถพูดได้เนาะว่ามันสวยจริงเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยตัดสินใจซื้อรถก็ซื้อที่ความสวยก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วมันสวยอย่างไรนะฮะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้สวยแล้วก็ต้องมีแคมเปญดีด้วยนะครับ ในช่วงงาน FAST เนี่ย มันมีแคมเปญใหญ่ของ Isuzu อยู่นะครับมีแคมเปญแจกทองนะฮะรวมถึงดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% คือแรงมากนะสำหรับรถ Isuzu มีส่วนลดเพิ่มสำหรับลูกค้าเก่า Isuzu อีก 13,000 บาทนะครับยังไงมาลองดูได้นะครับทั้งที่บูธหรือที่โชว์รูม Isuzu ใกล้บ้านท่านนะครับแต่มาบูธ Isuzu เนี่ย ผมบอกใช่ไหมฮะว่ารถเขาสวยฉะนั้นก็ต้องมาดูกันว่ามันสวยอย่างไรแต่งขึ้นแค่ไหนนี่ครับมาดู D-Max คันนี้ นะชุดแต่ง ขายอย่างคันนี้นะครับชุดแต่งมูลค่า 64,000 บาทรอบคันชุดแต่งของ Y นะครับ front bumper กันชนหน้าทำสีเดียวกับตัวรถแต่ทำออกมาได้เป็นแบบ wide body แล้วดูดุมาก นะตัว Key Color นี่ทำสีมาแม่นๆทำให้รถมันดูดุดูใหญ่แล้วใส่ล้อ ที่มันถ่างแท็กออกมานะครับ เนี่ย ล้อมันมีทั้งแบบ offset ที่พร้อมแล้วหรือจะใส่ spacer ก็ได้ อยากได้ทรงแบบไหน มาลองดูได้นี่รถมันแต่งขึ้นนะครับ สไตล์ wide body อย่างคันนี้นะครับเป็น Isuzu V-Cross V-Cross ก็คือรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ แต่ก็โหลดลงมาแล้วก็ใส่ล้อโตล้อกลมนะครับกำลังฮิตเลยดูดุดูแรงดูแพงนะครับ ใช้เงินนะครับไม่ถึงแสนนะ 64,000 เท่านั้นเองได้หล่อแบบนี้เลยนะฮะชุดแต่งรอบคันรวมล้อใส่ยางเดิม นะเพราะว่ายางเดิมเนี่ยไซส์มัน265 60 18 อยู่แล้วนะครับก็ได้ในเรื่องของหน้าสัมผัสที่เต็มนะแล้วก็เป็นยาง highway terrain วิ่งทางดำดีอยู่แล้ว นี่ฮะดูการจัดทรง มาดู Highlander คันนี้บ้าง นี่ฮะโอ้โห ชุดแต่ง wide body เหมือนกันของ Y นะครับ เนี่ย ให้ดูเป็นแบบ อสูรกายทางเรียบ นี่ Highlander ก็คือขับ 2 ยกสูง นะ รุ่น 4 ประตูใช้งานอเนกประสงค์ ตัว body สีขาว ซุ้มล้อสีดำนะครับ ก็ให้ความดุอีซูนี่ยังไงก็แต่งขึ้นอย่างรุ่นนี้ก็คือเกรด M กระแสกำลังมาเลยนะครับ ทั้งตัว 3,000 แล้วก็ 2.2 Max Force นะฮะ นี่ และสายลุยแบบเรานะครับ ก็ต้อง แนวแคมปิ้งเดี๋ยวไว้พาไปชมนี่มาดูตัวคันนี้ครับ
อยู่ห้องน้ำค่ะ
นี่ครับ Isuzu Mu X ชุดแต่ง TJM เต็มระบบนะฮะ มี roof tent ของ TJM คือคุณภาพของ TJM เนี่ยมาตรฐานออสเตรเลียอยู่แล้ว แต่เจ้าของเป็นคนไทยนะครับ เจ้าของเป็น Aero Glass นะครับ แต่ TJM เนี่ยมันเป็นแบรนด์ออสอยู่แล้วเกิดจากทางออสเตรเลีย คันนี้ก็ใส่ TJM เต็มระบบ ดูดีเนาะ ไอ้ roof tent แบบเนี้ยพอพับลงมาแล้วนะครับ มันเหลือนิดเดียวนะ แต่ดูทรงมันเดนอนได้คู่เลยนะ rack ระบบ rack ทั้งหมดใช้ของยากิม่านี่ก็เป็นแบรนด์อเมริกันนะครับ ลดราคา1.7 ล้านคันนี้ นะฮะ MU-X เครื่อง 3,000 รุ่น RS กับเครื่อง 4 ล้อ นี่ตัว RS หล่อเลย ดูชุดแต่งเขา หน้าดำนะฮะโห ดูปากกว้างเป็นปลากระโห้เลย อ๋อนี่ มีสปอตไลท์มาให้ด้วย วิธีติดพวกนี้ไม่ต้องเจาะนะครับ ติดกับน็อตของตัว ยึดฝากระโปรงหน้านี่ บันไดขึ้นรถบันไดอลูมิเนียม บันไดขึ้นรถแบบนี้ครับด้านข้างเป็นกาดเรียว ตัวนี้บันไดขึ้นหลังคาขึ้น roof tent นะครับ ช่วงล่างของ TJM อ่ะ ก็กำลังมากำลังดังเลยนะครับเต็มระบบนะฮะ นอกจาก shock absorber แล้วมีปีกนกปรับองศาด้วยของตัว XGS เนี่ยลองหาศึกษาดู นะช่วงล่างของ TJM นี่ก็ดัง คนแต่งเยอะคือถ้าเทียบกับ ARB อ่ะ คุณภาพพอกัน นะฮะแต่ราคาถูกกว่าเยอะ ถูกกว่า TJM TJM เนี่ยจะถูกกว่า ARB ก็ ต้องมีอ่ะ 25-30% นะครับ เราเคยเอามารีวิวเดี่ยวหรือยังนะ สำหรับรุ่น RS ใหม่เนี่ย นะไปหาย้อนชมกันได้ รถ7ที่นั่งอะเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ มีแล้วก็ ดูมีตังนะฮะความอเนกประสงค์ ต่างๆนะครับ แบบไม่แต่งก็มี คันนี้ก็พยายามจะบอกว่า เดิมๆได้อะไรโชว์อะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็ สีเทานม นะฮะ มาลองดูนะครับ มารับแคมเปญกันได้ แล้วก็สำหรับ m ิ X ใหม่เนี่ยโฉมปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นเกรดบนๆ พวงมาลัยไฟฟ้าด้วย พวงมาลัยไฟฟ้าก็จะมีทั้งในเรื่องของความสบายในการขับขี่นะครับ มันเบาผู้หญิงขับได้นะฮะแม่นยำเวลาที่แบบ ใช้งานในเมืองนะครับ แล้วก็ ตัว รถของ ISUZU เนี่ยแพลตฟอร์มตัวเนี่ยรวมถึงการปรับองศาปีกนกมาจากโรงงานเนี่ยมันขับคล่องเวลาอยู่ในเมืองนะครับ วงเลี้ยวแคบครับ เห็นคันขนาดนี้ขับไม่ยาก นี่ มาดูได้นะครับสำหรับงาน FAST เนี่ยอีซูซุเขาก็ไม่เคยขาดอยู่แล้ว มีทั้ง D-Max m i X มาโชว์ แล้วจะมีอะไรอีกก็เขามี 2 โมเดล นะ ฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้มั่ง m i X Max Force สีดำ นี่ฮะ ภายในครับ ตัวนี้รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เนี่ยมันก็พอใช้นะ สำหรับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ 1.4 ล้านนะครับ ของ ISUZU ก็ถือว่า m i X เนี่ย คุ้มค่า นะครับ คุณภาพการขับขี่ ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ให้มาเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold คุณภาพเบาะนั่ง นั่งสบายนะครับ แล้วก็เรื่องของ land meter ต่างๆ ก็มีให้เห็นไหม นะครับพวกนี้นะฮะ แล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อ กับสมาร์ทโฟนก็ทำได้ทั้ง Android Auto และก็ Apple CarPlay นะครับ มุมไต่มุมจากมุมเอียง แล้วก็ปรับระบบ ADAS อะไรต่างๆ ก็ตามรุ่นนะครับ ยิ่งรุ่นบนๆก็จะมีครบเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเขามี Adaptive Cruise Control แบบ All Speed ด้วย นี่ โอ้โห แต่ ISUZU เนี่ย คนเล่นนี่แต่งกันทุกแนว แต่แนวหนึ่งที่ฮิตก็คือ แนวรถซิ่ง m i X สูงๆเนี่ย คุณซื้อตัวเริ่มต้น นะครับ ตัวนี้1.2 ล้าน นะฮะ อีซูซุสำหรับรุ่น7เป็นรถ 7 ที่นั่งที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดเนาะเขามีหลายเกรดหลาย trim นะครับ ตัวนี้1.2 ล้านแล้วดูมาจัดทรง นะฮะล้อยางถ้าจะมาแต่งเต็มๆนี่ ระบบห้ามล้อเบรก run stop caliper ผ้าเบรกจานเบรกมาเต็มระบบ นะครับ คุณภาพ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ฮะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะครับ มาแนวซิ่ง เขาพยายามโปรโมทผ่อนเริ่มต้น 9,000 กว่าบาทก็ดูรายละเอียดนะครับแต่กำลังจะบอกว่าโดยพื้นฐานเองอ่ะ รถของเขาก็ไม่ถึง1.2 ล้านได้7ที่นั่ง ได้เครื่อง 2.2 แล้ว นะฮะ การขับขี่มันก็โอเค นะครับ 2.2 เกียร์ 8 สปีดมันก็มีการขับขี่ที่ลื่นไหลไม่ได้อืดเหมือนตอน 1.9 เกียร์ 6 สปีด คราวนี้มันก็เลยขายดีนะครับเพราะว่ามันมีความคุ้มค่า อันนี้เขามาแต่งโชว์ ส่วนคันนี้ เนี่ย Highlander 1.1 ล้าน กระบะ4ประตู มาเทียบก็เห็นเหมือนกันนะว่า เงินแบบ1.2 ล้านอ่ะ แล้วแต่ความต้องการการใช้งานคุณจะขับ7ที่นั่งแบบ MU-X ตัวเริ่มต้นก็ได้แล้ว แต่ถ้าคุณต้องการพื้นที่ในเรื่องของ เนี่ยการบรรทุกต่างๆและอยากได้ความสะดวกสบายได้ระบบ ADAS ด้วย คุณก็กระบะ4ประตูก็เล่นได้พวกนี้มีระบบ ADAS มาให้ ภายในหรูหรา เนี่ย 1,137,000 บาทครับ เครื่อง 2.2 เกียร์ออโต้ 4 สปีด เฮ้ยงานนี้ เป็น pet friendly นะครับมีคนเอาหมามาเดินในงานนี้ด้วยนะ เนี่ยเครื่อง 2.2 Max Force รถขับดีครับ เนี่ยฮะ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับใครที่ เป็นแฟนอีซูซุนะฮะ ผมเชื่อว่าตั้งแต่เขาแนะนำ ตัวเครื่องใหม่ 2.2 เกียร์ 8 สปีดเนี่ยในตัวเกียร์ออโต้นะครับ ก็คิดว่า ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะที่เรายังไปต่อกับ รถที่เราไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนพวกตัวเครื่อง 3,000 นะแต่ได้เรื่องความแรงและยังมีความประหยัดน้ำมันอยู่นะครับก็ยังเล่นได้การขับขี่มันก็ smooth คนชอบขับรถเดิมๆงบไม่เยอะ ต้องลองขับครับสำหรับเครื่อง 2.2 เกียร์ 8 สปีดนะครับในรุ่นเกียร์ออโต้นะ บูธอีซูซุก็ประมาณนี้ เขาก็จะเน้นเรื่องของแคมเปญแหละ นะครับ แต่มีเสริมอีกนิดนึงถ้าเป็นลูกค้าเก่าอีซูซุ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย นะการแข่งขันมันดีต่อผู้บริโภคแบบนี้นี่เองนะครับ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานถ้าเป็นรถกระบะรถ7ที่นั่ง สำหรับอีซูซุนะผมก็ยังบอกว่าเล่นได้เพราะว่าศูนย์บริการเยอะ นะเรื่องของคุณภาพโดยเฉพาะเรื่องความทนทานเนี่ยชื่อเสียงตรงนี้มันไว้ใจได้ก็ถือว่ายังไปต่อได้นะในยุคที่การแข่งขันเนาะมันเยอะนะครับก็คือมีค่ายใหม่ๆพยายามจะบุก ตัวรถกระบะเนี่ย ค่ายจีนก็นำเสนอรถกระบะเทคโนโลยีต่างๆนะครับ REEV หรือ PHEV ที่จะมาในอนาคต แต่ ISUZU นะฮะก็ถือว่ายังคบได้ไว้ใจได้ เพราะว่ารถกระบะเนี่ยมันต้องมีความแรงความทนทานความประหยัด และอีซูซุมีครบเสริมด้วยเรื่องของความมั่นใจของศูนย์บริการนะครับ ใครที่ เป็นแฟนอีซูซุแล้วก็มองหารถกระบะไว้ใช้งานนะฮะอย่าลืม ลองไปทดลองขับรถอีซูซุเครื่องใหม่ 2.2 Max Force เกียร์ออโต้ 8 สปีดครับ